唉，你化妆化得好慢呀，快点化！哎呀，你别催我！大家好，欢迎来到 Anne's Channel วันนี้นะคะอันจะมาพูดถึงวลีหนึ่งในภาษาจีนที่เราเนี่ยจะเจอบ่อยและเราเนี่ยจะต้องใช้บ่อยในชีวิตประจำวันค่ะ คือวลีที่ว่าอย่ามาเร่งฉันในภาษาจีนนั่นเองค่ะ ในภาษาจีนนะคะ เวลาที่เราเนี่ยอยากจะบอกใครก็ตามว่าอย่ามาเร่งฉันนะคะ เราจะใช้วลีที่ว่า别催我别催我คำว่าเปียนะคะก็คือ don't หรือว่าอย่าใช่ไหมคะ ส่วนคำว่าช่วยตัวนี้นะคะก็จะแปลว่าเร่งหรือว่ากระตุ้นหรือว่ากดดันนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าหวอก็แปลว่าฉัน别催我ก็จะแปลว่าอย่ามาเร่งฉันหรือว่าอย่ามากดดันฉันนั่นเองค่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้นำไปใช้กันได้อย่างถูกต้องค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะก็เป็นประโยคที่ง่ายมากและใช้บ่อยค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยมาเร่งเราใช่ไหมคะ แล้วเราเนี่ยอยากจะบอกว่าอย่ามาเร่งฉันเนี่ยเราก็พูดไปเลยค่ะว่า别催我别催我ก็จะแปลว่าอย่ามาเร่งฉันนั่นเองค่ะ ส่วนประโยคต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพูดว่าอย่ามาเร่งฉัน ฉันจะทำเมื่อพร้อมใช่ไหมคะ ในภาษาจีนเนี่ยเราก็อาจจะพูดว่า别催我我准备好了就动手别催我我准备好了就动手ก็จะแปลว่าอย่ามาเร่งฉัน ฉันเนี่ยจะทำเมื่อพร้อมนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเนี่ยโทรมาเร่งเราว่าเนี่ยเธอออกมาหรือยัง แล้วเราเนี่ยอยากจะบอกว่าอย่าเร่งนะ ฉันกำลังไปเหมือนแบบในภาษาอังกฤษก็คือ I'm on my way ก็คือ don't rush me ใช่ไหม เราก็อาจจะพูดในภาษาจีนว่า别催我我已经在路上了别催我我已经在路上了ก็จะแปลว่าอย่าเร่งฉันเพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังไปแล้วนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่ามีใครหรือว่ามีคู่รักของเราเนี่ยมากดดันให้แต่งงานใช่ไหมคะ และเราเนี่ยก็อยากจะบอกว่าอย่ามาเร่งหรือว่าอย่ากดดันฉันให้แต่งงานเนี่ยเราก็อาจจะพูดว่า别再催我结婚了别再催我结婚了ก็จะหมายความว่าอย่ามากดดันฉันหรือว่าอย่ามาเร่งฉันให้แต่งงานแล้วนั่นเองค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพูดว่าน่ารำคาญจังเลย หยุดกดดันฉันหรือว่าหยุดเร่งฉันได้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะพูดในภาษาจีนว่า烦死了别催我烦死了别催我ก็จะแปลว่าน่ารำคาญหยุดกดดันหรือว่าหยุดเร่งฉันได้แล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นวิธีพูดว่าอย่าเร่งฉันในภาษาจีนค่ะ别催我别催我อย่าเร่งฉันนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะไปดูตัวอย่างประโยคการใช้เพิ่มเติมเนี่ย ก็เข้าไปอ่านได้ใน Anne's Channel Blog ค่ะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิป สุดท้ายนี้แอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เสี่ยชื่อเจียน Bye.